ค่ะก็สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ทางช่องแตงโมพารวยค่ะ วันนี้ทางช่องแตงโมพารวยก็สิมา ตามแนวทางจากปู่ตาคือเก่าเนาะค่ะเพราะเป็นวันที่สิบห้าค่ะ มื้อทำพิธียกประตู ยกเสาประตูโค้งค่ะ จึงใดก็บ่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมรับฟังนำปู่เลยเนาะค่ะ
พรปู่ตาเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานถวายต้นเงินพวงมาหลอกมาไล่ที่เพิ่นบาบนไว้ปู่เห็นเงินผู้หูเกียงปากไก่ผู้หูเกียงตาที่เรียนจังหวัดวังในว่าเด้อปู่เด้อ อืม อืม มื้อนี้สำเร็จแล้วนะลูกเนาะ อืม ยกประตูโขง บุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ ด้วยองค์ปู่ชีปะขาวอืม ประทานให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างนะลูกเด้อ
ครับ
อืม ถือว่าเป็นผลสำเร็จนะลูกเนาะ
จ้า
ถือว่าทำงานสำเร็จเด้อลูกเด้ออืมแต่ยังรออีกจักหน่อย ยังรออีกจักหน่อยเด้อลูกเด้ออืม ถามว่าลูกหลานสิได้สร้างบุญบ่ได้สร้าง อืม อืมอ่ะพอเห็นแล้วเด้อลูกเด้อ อืม
เอ้า ปูที่ผาขาวเออมารับรู้แล้วนะ ปูที่ผาขาวเพิ่นว่าเออ ได้นกเถาแรงว่าท่านอืมเถาเอกแล้วเถาโท เถาประตูโขงอืม ทางเข้าสวรรค์นั่นน่ะว่ามันธรรมดาแล้วเปิดโชคเปิดราประตูเงินประตูทองเออให้เงินไหลน่องให้ทองไหลเข้ามาพระทางกระจายแตกมาเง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 าแต่สำหรับวันนี้โอ้คือเบาเร็วเถอะ แต่สำหรับวันนี้วันที่สิบห้า วันที่สิบห้าคือพอบอก ลูกหลานต้องไปสักการะบูชารำถวายองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธรรมนาคราชความยาวห้าสิบเมตร ด้านละห้าสิบเมตร เออปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชก็เลยว่า วันนี้จะมารำถวายใช่ไหมว่าท่านว่า รำถวาย องค์ปู่ทั้งกระจายก็เลยให้พรลูกหลาน เออให้มือนี้เอาเหรียญไป ให้เอาองค์พระทั้งกระจายไปที่แปดองค์ที่แปดองค์ใช้ถุงทอง ถุงก็สิบแปด องค์พระทั้งกระจายก็สิบแปด รวมกันไหมพ่อมันได้รวมก็ใช้ถุงมันกว่า ถุงพระถังกระจายรุ่นไหน รุ่นไหนอีนั่นก็ก่อรู้ไหม
รุ่นเก้าศูนย์จ้ะปู่
จักถือว่ารู้นะกระดองเนาะ ก็รู้แล้วไง ก็นั่นแหละมีความหมายไหม มีความหมายกับพิจารณาเอา บ่ว่าร้ามันเกิดคอ สำหรับวันนี้จะเอาอะไรมาถวายพ่อว่ามา ผู้ใดว่าหนัง
ถวายดอกไม้ แก้บน
อันไม่ถวายดอกไม้แก่ว้าแก่เบิ่งอาพอรับให้เราแล้วลูกเราเด้อไม่หลวกโคกไม่หลักไม่ถกไม่หวานหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาสุขภาพแข็งแข็งแรง บ้านนี้ได้แล้วว่าท่านได้ตำแหน่งที่ต้องการอ่า อ่าพอรับให้เราเด้อเด้อ อ้าวเอาไปอีนางรักน้องดาวผ้าร่มร้าย ดาวผ้าผ้าร่มร้าย หัวทักหัวความดอกกุหลาบว่าไรพ่อดอก เราได้ดอกกุหลาบเพียงว่าคักนักมาขึ้น
ค่ะปู่ ไอ้ต้นเงินอาซี
เอออันนี้ต้นเงินเออรวมถวายนะลูกนะหายไม่ถกไม่ราบไม่ถกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายทองไหลร่างวันนี้เอาไปด้วย เท่านี้ละ
อืม
ไม่พูดมากเก็บคอ
อืม
เออบุญร้ายใช้ง่ายอะไรมากราบข้าระวะเออพอเอ้ยงวดหน้าหายได้แล้วเรื่องว่าทาง หายได้หลายคักคักว่าทางคือให้เติมเงินมาถวายอีพอเติมยังไงเมื่อว่าทางว่าอืมอืมอืม ถือว่าได้แล้วเนาะ ได้แล้วพอรับรู้แล้วเด้อเด้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหวานให้ค่าน้ำมูกน้ำมันมาตั้งว่าขวดว่าไก่ตั้งว่าเก้าสิบบาท
อืมค่าน้ำมันเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทแค่นั้นแหละค่าน้ำมันมา เราไปหาเติมเกินเนาะเติมเกินเขาว่าเติมแบบนี้เติมร้อย เขาเติมแค่เก้าสิบเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เติมแค่เก้าสิบก็พอ ก็คือพ่อบอกตั้งแต่ที่แรกนั่นเอง บอกที่แรกจนมาหอดใกล้ที่หอดมือสุดท้ายแล้วจนหอดวันที่สิบห้าแล้วนะ ว่ามันสำคัญขนาดไหนนะ พระถังกระจายรุ่นเก้าศูนย์เก้าศูนย์ถุงนั่นน่ะถุงนั่นน่ะถุงนั่นน่ะ
อืม
เข้าใจว่ามันยิ่งเราด้วย
เข้าใจอยู่ครับ
มาหืมลูก เออกันนั่งว่าพระทังกระจายเอาใช้ถุงจากทิศแปดถุงกันนั่งว่าดูถุง อืม
เจ้าอยู่ถุง
อืม บ่เห็นหูมันบ่ขั้นบ่เห็นหูเอาถุงไปพึ่งเบิ่ง พึ่งใช้จ่อเบิ่งเนาะ ว่ามันไม่หยัง
อืม
มันไม่อะไรอยู่ตรงนั้น
ครับผม เอามาพึ่งมึงดู
เออนี่แหละคนห้าง บางเทื่อบางที่ เช่นผมบางคู่เขาอยู่ไกลๆก็เอาก็ได้นะ มือนี่ก็สิไปร่ำสักการะบูชา องค์ปู่ทั้งกระจายพร้อมทั้ง
เดี๋ยว
องค์ปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่หลัก
เดี๋ยวค่ะ
ดีระบุ ได้คุณนำบ่ได้ก็สาราได้ทางประตูโขงระบุเด้อทอยกัน
นะคะ
ทอยกันค่ะ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ใหญ่ของเราที่ประทานพรให้ลูกให้หลานไปรวมเฮ็ดรวมกินรวมท่านรวมทางไปน้ำกันเด้อเด้อเอออีนั่งหนักหน่อยแล้วเบิ่งคักแล้วมันคือตาดอนออกมาแล้ว แม่งเบิ่งดูหันเบิ่งแล้วก็เบิ่งคือคือเบิ่งแล้วก็เบิ่งเลยเบิ่งแล้วเบิ่งเลย อีนั่งหนักหน่อยบ่เห็นอีหยังนะ
คนละอย่าง เรื่องตัวเลขมันคนละตัว
พ่อเอารุ่นเก่าเอารุ่นใหม่อย่างนี้พ่อเอารุ่นเก่าเอารุ่นใหม่กันนะว่าเอารุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่น
ประตูโค้ง
รุ่นเก่า
เก่า
รุ่นเก่าเลย
เอออันนี้รุ่นใหม่จ้ะ
อืม
อันนี้รุ่นใหม่
อันนี้รุ่นใหม่เลยครับเด้อ
งูจักว่ารุ่นเก่า
รุ่นเก่า
คือรุ่นเก่าครับรุ่นเก่า
ยังว่ารุ่นใหม่อีกอยู่
โอ้ยขนาดนั่งลงนั่งว่า
ยิ้มเลย
ใหม่ละ
เข้าใจต้องเราดื่มเราด้วยเอ้ย
เออนี่เนี่ย
ครับ
เอาปนกันไปโลกทัน มันจังว่าทับถน
อันนี้รุ่นใหม่ค่ะ
อ่ะมันแรกมันทัวทัก คักแม่ได้พอ มันก็ไม่ว่าทันอันเก่า
ครับ
เออรุ่นเก้าถึงมีไหม
มีครับ
มีค่ะ
มีแล้วแต่ถามพ่อทำไม
โอ้
อยู่เซาซีหก
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อีนางกองกอยก็ได้ คักแม่ อีนางกองกอยก็ได้ พ่อเกิดมาพ่อคำว่ากระไดแปลว่าหนังว่าโอ้ว่าหูจักความแปลนะ อันนั้นอาจจะถามมาทุกอย่างทุกแนวเนาะ ถามทุกปีทุกปีสูงก็ได้
ครับ
พระทางกระจายรุ่น ตอนนั้นเก้าสองไหมวะ
ครับ
พระทางกระจายเอาไถ่ถุงรุ่นเก้าศูนย์โอ้ยประตูของกระนั่งจำว่าได้แค่ประตูท้อง กระนังวักกระนังวัก
เสาประตูโค้ง สี่หก
โอ้ยก็แล้วแต่คือคือเอามาว่า มันก็ได้แค่นั้นแหละแล้วเรารู้หลาย
ครับ
อยากได้ก็เอาโลกอยากไปยิ้มหูยิ้มตาเขา กันหลายผู้รับข้อได้ถือตาย โอ้ยยกไก่ไปแล้วก็เงียบข้อจะกัน พักแน่แล้ว อันนี้ยกตามดวงตามที่ท่าตาวาสนาจากของทั้งหมดเด้อ เจ้าของเพชรเจ้าของใดเจ้าของทางเจ้าของใดด้วยบุญบารมี ที่ลูกร้านได้ห่วงค่ะ
ครับ
คืองานนี่คือกันงานนี้งานประตูของงานใหญ่นะ งานใหญ่เลยพอวันที่สิบเกิดคือจังไรถือได้ว่าค่ะ อ้าวก็ได้ค่ะตัวเขาว่าถือออกอยู่เลยเหรอสิบเกิดก็ได้
อืม
อืม
เขาถือออกวันที่สิบเกิดเฮ็ดจังไรเขาก็ออก เขาว่าออกจากบ้านอื่นเขาออกทิพย์เกิดมาละ
อืม
ผู้ใดเขียงพอบ่เลย
บ่จ้ะ
เออก็ว่าเขียงหักมันแม่เนาะ
มื้อ มื้อใดกันปู่ ปู่มัก
วันที่สิบเอ็ด
ที่ปู่มัดจำนาคน้อยไหมครับ
มาจากนาคน้อยก็คือเป็นหนังก็คือไปร่างวันที่สิบห้านั่นเอง
ศาลา โอ้
แต่ว่าไม่ความหมายหยังหรอกจะถามดูไรยิ่งเรารู้อ่ะ เบิ้งเอาทันตัว
อย่าติดหนี้นาคน้อยดูได้แล้วปู่
วันที่สิบเอ็ดกับนางมา
โอ้
ที่ออกมามาเรื่องมามาที่ออกเรื่องวันที่สิบเอ็ด
จ้า
สิบเจ็ดสิออกติปู่
เอาวันที่ออกวันที่สิบเอ็ดมันมาออกแบบได้วันที่สิบห้า ไปแกล้งคว่ำเขากับว่าออกที่ผ่านมา ที่หกก็ยังมาออกดู มันเป็นงั้นเขาว่าคือให้ออกก็ปกติกับที่หกนั่นแหละว่าได้ มันออกมาได้ มันมีเหตุบังเอิญบางถือมันได้ออกวันที่สิบเอ็ดก็ยังว่า ว่าเชื่อถาเบิ้งหมด วันที่สิบเอ็ดออกเถอะไงเนาะ ผู้ใดบ่ถือผู้นั้นบ่ได้ผู้ใดถือผู้นั้นได้แล้ววันที่สิบเอ็ดถ้าเอาเพิ่มมือรอรับได้เลย
คันซื้อวันที่สิบเจ็ดได้เลยบ่ปู่
ได้เลย แต่ว่า บ่มันมาถือวันที่สิบเอ็ดได้เลยเด้อถือก่อนก็ยังได้อยู่
โอ
แต่ว่ามันออกสิบเอ็ดก็ยังว่า
้ครับ
จ้าปู่
แล้วโอ้คือคือคือ
<laughs>
โอ้คือคือว่าไม่ความหมายเขาว่าจ่ายไป
โอ้ครับ
ถ้าไปฮอดราชโอ้ว่าท่านขายจักบาทละโอ้มันว่าไม่ มีแต่สิบเอ็ดนั่นแหละเขาเขียนตรงข้าง ยกหัวขวดมันเห็นว่าสิบเอ็ดว่าท่าน
อ๋อ
ที่เกตเขาเขียนไว้ เขียนไว้ทุกหน้ากระดาษถ้าเบิ่งแล้วบ่เสียพอ
จ้าแม่นอยู่จ้าปู่อยู่
แม่ว่าไงกองกอง
จ้า
น่าเห็นบ่ ถูกต้อง ผู้ใดเขียนสิบหกเขาว่าตายเลย ถ้าเขียนวันที่สิบเอ็ด ตายแท้แน่นอน
โอ้ ครับ
เพราะว่ามีหลักฐานอ้างอิงในวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
จ้า
ครับผม
พ่อเขียนสิบแปดถ้าเป็นอย่างไร เอาอีกแล้ว มันเป็นโปรเครียด ก็แล้วแต่เขาว่าคือ ม้วนเชียเดี๋ยวมาจำไม่ได้เก้าถึงไงจำไม่ได้เหรอ
จำได้จ้าปู่
ตาชื่อตาท่านเนาะอีพอว่า อย่างจะคนบอกอย่างนี้แต่พอมาจำไว้เราในวันที่เก้าถึง
งวดนี้เลขออกก็ถ้าปู่ก็เขียนล่ำ
ก็ตั้งท่านละ รับมือไหนพอรับวันที่สิบแปด เขาจักมั้ง
จ้า
ครับ ครับ
ให้รับวันที่สิบแปดหลังไม่ออกวันที่สิบเอ็ด ไม่ใช่ก่อนนะหลังไม่ออกนะ
จ้า
เข้าใจ
เข้าใจจ้ะ
ครับผม
โอเค
โอเคจ้ะปู่
คอแห้ง
คอแห้ง
โอ้
โอ้ยนั่งหนักหน่อยนั่งฟังเรื่องใจร้อยไปหอดที่ไหนเลย
สิแซ่บสิแซ่บคือหมู่บ้านนี่บ่เนาะน้ำเผาเนาะ
ใจร้อยของหวานที่ใหม่ไปเนาะ
ของหวานใหม่ไม่รู้
สิบเอ็ด
เราเริ่มหลอกว่าเนาะว่าท่านเคยกันนะ
สิบเอ็ด
อีนั่งหนักนอนเริ่มหิวเขามาลองจ้องแก
ของน้องกบ อืม
ของหวานกูน้ำมันคือหลายแท้
อืมสิบนาทีแล้ว
ว่าแต่คิดไปเรื่อยแบบนั้นมันถือแคบว่าเนาะ ว่ากันแต่ที่ที่พ่อว่าคิดไปแบบไหนอีนั่งหนักนอน เราเริ่มเอาน้ำบักข้าวให้พ่อกินมาแล้ว
น้ำมะพร้าวนางน้อยแซ่บบ่ล่ะปู่
ด้ามาว่าถ่วง น้องได้อีนั่งกองกอยมือว่านแค่ว่าทานเพื่อนผู้หายตึงเอากระแทกแต่มือนั่นน่ะ อีนั่งกองกอยก็ได้แค่นั้น วันที่ทิพที่ ของอีนั่งนางนอนน่ะมันแทบตลอด มันแทบตลอด ของอีนั่งกองกอยก็แทบเป็นบางวัน เพราะว่ามันผ่านไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ยังว่าถึงมีมือต่อไป ตั้งทางไปกินน้ำมะพร้าวอ่อนให้ โอ้กะหวานกันเนาะ จะบอกอีนั่งมา อย่างวะ มันก็แทบคู่มือเราน่ะหาเบาหามาอะไรผู้ใดหาให้กินแทบ
จ้า
กับเขากะแห้งแทบ แทบคู่มือกินคู่มือเอาเอาท่านี้แหละแล้วเอาลงไหน
ครับ
เบาไปร้านน้ำได้ภายในหมูจักว่ามือแรกก็จะได้ไปพ่อลูก
ครับ ครับ อืมสาธุ
จ้า
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าให้อีหยังว่าสมข้อใดก็ให้ใจให้อีหยังว่าสมข้อเรื่องไก่รวยให้ถูกหวยทุกคน
สาธุปู่
สา
สาธ
สาธุสาธุ
ธุ
ุสาธ
ปู่
ุ
ค่ะสำหรับแนวทางปู่ก็ตามนั้นเนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคมัน ร่ำรวยเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากบูชาปู่ฤาษีหลังแตกหรือองค์ปู่พระสังกัจจายน์เนาะค่ะ ค่ะเปิดทางช่องก็สิร้อยเบอร์โทรไว้ค่ะจังไดก็จังค่อยโทรกิ้งก้างมาหรือจะ add ไลน์มาก็ได้เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจบูชาปู่พระสังกัจจายน์หรือปู่ฤาษีหลังแตกค่ะ ทางช่องก็สิร้อยเบอร์ไว้หน้าคลิปค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วโชคหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแตงโมพารวยก็ขอให้ ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆเงินไหลนองทองไหลมาค่ะ สวัสดีค่ะ